Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur นะครับ รายการที่ผมจัดทุกวันเสาร์นะที่ต้องการให้เราลองลองมองในอีกมุมนึงนะครับ ว่าการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำทันทีนะครับ เราอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆนะครับ ใช้เวลา Weekend นะครับ วันเสาร์อาทิตย์หรือจะเป็นเวลาว่างก็ได้นะครับ ในการเริ่มทำอะไรเล็กๆของเรานะครับ เช่นเดิมนะครับ ในทุกสัปดาห์ผมจะมี สอง part หลักๆนะครับ part แรกผมก็จะนำเอาหลักการหรือเอาแนวคิดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเป็น Weekend Entrepreneur จากหนังสือหรือจากประสบการณ์อะไรต่างๆ มาเล่าให้ฟังนะครับ part ที่ สอง จะเป็นตัวอย่างเลยครับว่า มีการหารายได้พิเศษ หารายได้เสริมจากการทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ก็เริ่ม part แรกเลยนะครับ น่าจะเป็น ชุดสุดท้ายละที่ผมจะเอาความรู้มาจากหนังสือของคุณนิกโลเปอร์นะครับ ชื่อ The Side Hustle นะ part นี้ วันนี้ที่จะมาฝากเนี่ยมาจาก ท้ายๆเล่มที่เขาเขียนว่า ten questions to consider นะครับ ก็คือ สิบ เรื่อง สิบ คำถามที่เราควรจะต้องคิดนะครับสำหรับการ move on การการได้เริ่มต้นทำเป็น side hustle ก็คืองานงานงานเสริมนั่นแหละนะครับ ที่ผมใช้คำว่า weekend entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดนั่นแหละครับนะ ลองมาดูคำถามแต่ละคำถามนะครับว่าคำถามนี้เนี่ยคำถามเป็นคำถามอะไรนะครับ ที่เราจำเป็นต้องคิดนะ คำถามที่ หนึ่ง เลยนะครับ How excited are you about the idea นะผมขยายความให้นะครับก็คือแปลก่อน คุณรู้สึกตื่นเต้นกับไอเดียคุณขนาดไหนนะ คือการเป็น Weekend Entrepreneur เนี่ยมันไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วมันจะสำเร็จนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำได้ต่อเนื่องเนี่ยจึงเป็น key success factor นะครับความต่อเนื่องหรือการทำอะไร ซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่จะทำให้เราอยู่กับมันนานพอจนทำให้เราเชี่ยวชาญ หรือหาหนทางไปสู่ความสำเร็จได้จึงเป็น key success factor นะ คราวนี้ถ้าเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราฝืน มันคงทำได้ไม่นานนะนะเช่นสมมุตินะเราไม่ใช่เป็นคนที่วาดรูปเก่งเลยนะครับ แต่เราเห็นว่าเออวาดรูปขายแล้วมันได้เงินดีเนาะเราก็เลยพยายาม วาดรูปนะผมว่าเราอาจจะทำได้ในช่วงต้นๆนะแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็จะทำได้มันทำมันได้ไม่ดี เพราะเราไม่รักมัน เราก็จะไม่พัฒนานะทำไปสักพักหนึ่งก็เราเราก็อยากล้มเลิกแหละเพราะฉะนั้นคำถามแรกก็คือ คุณลองตอบคำถามนะครับว่าคุณรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณทำมากน้อยแค่ไหนนะครับตื่นเต้นมันสะท้อนถึงความรักอะในสิ่งที่เราทำนะครับ อันที่สองนะครับ Is there a clear path to your first customers or sales นะ แปลว่าคุณมีหนทางชัดเจนหรือยังนะครับ ในการได้มาซึ่งลูกค้าคนแรกหรือการขายครั้งแรกของคุณนะ คือ พูดง่ายๆว่าเรามีแผนการแค่ไหนนะครับ เราเราไม่ได้ทำงานอดิเรกนะครับ อย่าลืมนะครับ เรากำลังเป็น Weekend Entrepreneur เรากำลังเป็นผู้ประกอบการวันหยุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไปบอกทำไปเรื่อยๆแหละ ฉันอยากทำฉันก็ทำอันนั้นเขาเรียกงานอดิเรกนะครับ เพราะฉะนั้น ถามตอบคำถามนี้ได้ได้หรือยังนะครับเช่นจะทำคุกกี้ ฉันชอบทำคุกกี้เนี่ย คุณจะขายมันได้ยังไงนะ คุณจะขายผ่านเพจไหม คุณจะขายให้กับคนรอบตัวปากต่อปากไหม หรืออะไรก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นตอบคำถามที่ สอง ให้ได้นะครับ คำถามที่ สาม ที่เราต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อนที่เราจะเริ่มเป็น Weekend Entrepreneur ก็คือ how much time will it realistically take to get off the ground มันต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหนครับ ถึงเราจะได้เริ่มต้นทำสิ่งนี้ได้ ผมบอกแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว Weekend Entrepreneur เนี่ยนะครับ หลาย ๆ ครั้งมันแทบจะไม่ต้องใช้เวลาอะไรมากเลยอะสมมุติว่าท่านอยากทำคุกกี้ขายผ่านเพจเนี่ย อย่างแรกที่ท่านทำคือ set up page ซึ่งผมมั่นใจว่าท่านทำได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง อาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ มันทำง่ายมากอะนะบางคนบอกโอ๊ยไม่เชี่ยวชาญ เอาให้เพื่อนมาช่วยก็ได้นะครับ อันที่ สอง คือท่านรู้จักวิธีทำทำคุกกี้ ซึ่งผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าคนที่อยากทำคุกกี้ขายคงเคยทำคุกกี้มาแล้วอะ่ะ คงน้อยคนนะที่ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลย ไม่เคยทำคุกกี้มาก่อนเลย แล้วอยู่ดีก็มีpassion ใหญ่มาทำคุกกี้ ถ้ามี ผมก็ก็ท่านก็ต้องคิดว่าท่านต้องใช้เวลาในการเรียนการทำคุกกี้นานแค่ไหน ซึ่งปกติทั่วไปอีก มันคงไม่ได้ใช้เวลาเป็นแบบ สิบ ปีถึงจะทำคุกกี้เป็นอะไรเงี้ย มันมันไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นคำถามนี้ ท่านก็ต้องถามตัวเองนะครับว่ามันจะต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหน ที่ท่านจะเริ่มทำอะไรบางอย่าง ซึ่งผมให้กำลังใจว่าส่วนใหญ่ที่เราคิดอยากจะทำกันมักจะไม่ใช่ เป็นอะไรที่ต้อง take time มาก ยกเว้นกรณีที่ท่านไม่มีทักษะเรื่องนั้นๆ เลย ท่านก็ต้องไปเรียนรู้ ซึ่งการเรียนรู้ก็ส่วนใหญ่อีก ผมคิดว่า เราไม่ต้องการเป็นที่หนึ่งของประเทศอะเราต้องการทำรายได้แค่นั้นเองนะ เพราะนั้นการเรียนรู้ก็ก็ก็ไม่น่าจะนานมากนะ ข้อที่ สี่ ครับ How much capital will it realistically take to get off the ground? ข้อนี้ ไม่ได้ถามเหมือนคล้ายๆข้อที่ สาม ข้อที่ สาม ถามเวลาใช่ไหมครับ ข้อที่ สี่ คือถามเรื่องของเงินลงทุนครับ ถ้าใครติดตาม Weekend Entrepreneur มาตลอด ผมก็พูดอยู่ทุกสัปดาห์ว่า Weekend Entrepreneur ในฝันของผมจะต้องใช้เงินลงทุนน้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วง แต่ บางทีมันมี hidden cost นะ มันมีต้นทุนแฝงอยู่นะครับ บางทีท่านคิดว่าไม่ได้ใช้ แต่ท่านอาจจะใช้ เอาเป็นว่าลองคิดดีๆครับ ที่เขาใช้คำว่า realistically ก็คือ เฮ้ย เอาแบบจริงๆนะ คุณต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ บางอย่างมันต้องมีอุปกรณ์อ่ะผมผมยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะรับจ้างถ่ายรูปเนี่ย อ่ะมันต้องมีกล้องแหละ คุณจะไปยืมกล้องคนอื่นก็คงไม่ได้ใช่ไหมกล้องตัวหนึ่งเท่าไหร่คุณให้ชัดนะ แล้วที่ผมบอก hidden cost คือมันไม่ได้มีแค่ค่ากล้องไง มันอาจจะมีอุปกรณ์เสริมขาตั้งกล้อง เลนส์อะไรพวกนี้ ซึ่งบางทีแพงกว่ากล้องด้วยก็มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาให้ชัดว่าเราต้องเงินมีเงินลงทุนเท่าไหร่นะครับ ข้อที่ ห้า ครับ What's the revenue potential แปลว่าแล้วคุณจะสามารถทำรายได้ได้เท่าไหร่ แน่นอนไม่มีใครรู้หรอกครับว่าลูกค้าจะมีกี่คน แต่คำว่า potential แปลว่าศักยภาพอะ รับจ้างถ่ายรูปคุณรับจ้างเป็นรายชั่วโมงใช่ไหมชั่วโมงหนึ่งคุณจะชาร์จเท่าไหร่ แล้วคุณมีเวลาสักกี่ชั่วโมง โดยประมาณเนี่ยคุณจะเห็นว่าศักยภาพเต็มที่อาจจะได้เงินสัก หมื่น บาทต่อสัปดาห์ อันนั้นคือเต็มที่แล้ว เราก็จะรู้เลยว่ารายได้เราจะเต็มที่ได้แค่ สี่หมื่น บาทต่อเดือน โดยเฉลี่ยนะอันนี้อันนี้คือคือ potential ทั่วๆไป การเขียนบล็อก รายได้จะมาจากไหนนะโฆษณาโฆษณามันจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ เราลองคิดเราลองคำนวณไหม แน่นอนใหม่ๆอ่ะบล็อกเราคงไม่มีคนตาม สิบ ล้านคนหรอกใช่ไหมอ่ะบล็อกตามเนี้ยเพราะนั้น revenue มันน่าจะประมาณนี้นะหรือตอนแรกอาจจะเป็นศูนย์อาจจะเป็นศูนย์สัก ห้า เดือน อาจจะเป็นศูนย์สักปีหนึ่งนะครับ ก็เราเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราต้องมีการประมาณการนะครับอ่ะ คราวนี้มาดูข้อที่ หกนะข้อที่ หก how easy it is it to operate นะแปลเป็นไทยว่าเฮ้ยเวลาเราจะบริหารจัดการเนี่ยมันยากมันง่ายขนาดไหนนะครับ ผมว่ามันก็แล้วแต่งานอีกเหมือนกัน แต่ว่าเราก็คงต้องพิจารณาแล้วก็ตอบคำถามนี้ให้ได้นะ เช่นถ้าผมจะเขียนบล็อกเนี่ย ก็ต้องนั่งคิดนะครับว่าเวลาเรา operate ทำอะไรบ้าง เราต้องอ่านหนังสือ เราต้องมาเรียบเรียง เราต้องมานั่งเขียนนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นการทำบล็อกผมก็คิดว่าไม่น่าจะยากนะ แต่พอสมมุติว่าเปลี่ยนไปเป็นการทำพอดแคสต์นะ ผมว่าพอดแคสต์จะเริ่มมีความซับซ้อนมากกว่าบล็อกนะ เพราะว่านอกจากการเตรียมคอนเทนต์ซึ่งคงคล้ายๆกับการเขียนบล็อกเนี่ย มันต้องมีการอัดเนอะการอัดก็จะต้องมีกระบวนการละนะครับนะเขียนบล็อกเนี่ยจะไปเขียนตามร้านกาแฟก็คงทำได้นะครับ เสียงดังๆก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเป็นการอัดไปอัดพอดแคสต์ตามร้านกาแฟอาจจะไม่ได้ละนะ อุปกรณ์ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ หรือถ้ามันไปไปมากกว่านั้นหรือซับซ้อนกว่านั้นนะครับ เราเราจะพูดถึงเรื่องของการถ่ายสตูดิโอหรือเรื่องอื่นๆนะฮะก็เอาเป็นว่าเราต้องต้องตอบให้ได้ครับว่ามันง่ายหรือยากขนาดไหนนะครับไม่ใช่ว่ายากเราต้องเลิกนะครับ ยากเราก็ต้องเตรียมตัวนะ มาดูคำถามข้อที่ เจ็ด นะครับคำถามข้อที่ เจ็ด คือ how easy is it to automate or delegate นะผมว่าคำถามนี้สำคัญนะ คือคำถามแปลก่อน มันมันง่ายแค่ไหนในการที่เราจะสามารถใช้ระบบอัตโนมัติ หรือว่าในการที่จะมอบหมายให้กับคนอื่นช่วยทำนะ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังมามาโดยตลอดในรายการ Weekend Entrepreneur นะครับว่า เอ่อถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยทุกอย่างมันต้องมาผูกติดกับเวลาของเราหรือตัวเราเท่านั้นเนี่ย ผมว่างานนั้นจะสเกลได้ยากนะครับสเกลก็คือทำให้มันขยายใหญ่ได้ยาก ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ โดยเฉพาะในช่วงต้นๆเนี่ย การที่เราจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่ถ้าเกิดเราคิดให้ยาวกว่านั้นนะครับว่าวันหนึ่งเราก็ไม่อยากจะใช้เวลาในวันหยุดมาทำงานสักสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ เราอยากที่จะมีคนมาช่วยหรือมีระบบมาช่วยเนี่ยก็ต้องพยายามหา Weekend Entrepreneur ที่ตอบคำถามข้อนี้ได้ดีๆนะครับว่าเออบางอย่างมันใช้ระบบอัตโนมัติได้นะ บางอย่างเนี่ยเเรามอบหมายให้กับคนอื่นทำก็ก็ก็ได้นะะผมยกตัวอย่างเอาง่ายๆนะครับ การทำบล็อกการทำพอดแคสต์เนี่ยแน่นอนการเขียนเนี่ยอาจจะ automate ยากหน่อยนะครับถึงแม้ว่าจะมี เอ ไอ แล้วแต่เราคงคงยังไม่ได้ใช้ถึงขนาดที่ว่าจะใช้ เอ ไอ เขียนนะนะนั่นการเขียนอาจจะอยู่กับเรา แต่ว่าเรื่องกราฟิก เรื่องการทำภาพ เราอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญและอาจจะใช้เวลามากกว่าการเขียนอีกถ้าเกิดเราทำอ่ะถ้าอย่างนี้เราก็อาจจะต้องคิดว่าเราจะสามารถจะ delegate ได้ไหมอ่า delegate ก็คือให้คนอื่นมาช่วยทำให้ ซึ่งปัจจุบันผมก็มีคนมาช่วย หนึ่งคนนะฮะ หรือ automate เนี่ยมันมีเว็บทรงเว็บไซต์เยอะแยะนะครับที่ที่ กึ่งกึ่ง automate อาจจะไม่ได้ automate ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันทำทำภาพสวยๆ ได้แป๊บเดียวเองนะครับ เราหยิบ รูปมี template มีอะไรให้อ่ะ อย่างเงี้ยก็จะจะตอบโจทย์ข้อนี้ได้นะครับ ข้อที่ แปด ครับ จริงๆ ต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้เลย how easy is it to scale นะก็คือมันมันจะทำการขยาย ธุรกิจเราเนี่ยมันมันง่ายหรือยากแค่ไหน ถ้าธุรกิจเราเนี่ยมันไปผูกติดกับตัวเรา เช่นสมมุติว่าเราจะสอนแบบ face to face นะอ่าผมยกตัวอย่างนะ อย่างเงี้ยสเกลยาก เพราะว่า face to face ก็คือเราต้องไปยืนสอนเนี่ยครับ ถ้าไม่ยืนก็ไม่ได้รายได้ถูกไหม แต่เราจะไปยืนสอนได้สักกี่ที่ละครับ มันก็ได้ที่เดียวในเวลาใดเวลาหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้น การยืนสอนของเราก็จะจะจะ limit อยู่กับเวลาเรานะวันเสาร์สมมุติว่าเราจะทำ Weekend Entrepreneur ก็อาจจะได้แค่ สอง ที่ที่ละ สาม ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วก็หมดแหละนะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะสเกลใช่ไหมโมเดลมันอาจจะต้องเปลี่ยนไป คือแทนที่จะต้องไปเจอ face to face เท่านั้นนะ เราอาจจะทำออนไลน์เงี้ย ออนไลน์เนี่ยมีคนเรียนพร้อมกัน สิบ คนร้อยคนพันคน เราไม่ได้เดือดร้อนนี่ครับ เพราะนั้นอตอบคำถามให้ได้ ผมผมผมพูดแบบนี้ต้องเข้าใจ ทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าการยืนสอน face to face ไม่ดีนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าท่านอยากจะตอบข้อที่ แปด นี้ how easy is it to scale เนี่ย face to face อาจจะไม่ได้ ตอบโจทย์นะครับ ข้อที่ เก้า ครับ how easy is it to stop operation if it's not working นะ ความหมายคือมันง่ายแค่ไหนที่เราจะเลิกถ้ามันไม่ work อะนะ ผมแนะนำแบบนี้ครับ คืออะไรก็ตามที่มันใช้เงินลงทุนไม่เยอะเนี่ย มันเลิกง่าย อะไรก็ตามใช้เงินลงทุนเยอะอะมันเลิกยากเอาตรงๆเลยนะพอดแคสต์เนี่ย สมมติถ้าจะทำเป็น Weekend Entrepreneur นะ ท่านทำมาสักสักพักแล้วอ่ะมันไม่มีสปอนเซอร์เลย มันไม่มีรายได้เลย แล้วท่านอยากจะเลิกเนี่ยเลิกได้เลยฮะไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยฮะเพราะว่าเราแทบไม่ใช้เงินลงทุนอะไรมากมายอย่างมากก็ ไมค์ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้เป็นเงินลงทุนที่ท่านแบบโหทุ่มเทไปมาก แต่ท่านไปเปิดร้านกาแฟเนี่ยท่านลงทุนไป สาม ล้าน ห้า ล้านเนี่ยแล้วอยู่ดีๆแบบขายไม่ดีแล้วจะเลิกเนี่ยมันไม่ง่ายไงเพราะว่าเงินมันเงินมันจำนวนมากไงท่านต้องผ่อนต้องอะไรเยอะแยะนะเพราะนั้น สำหรับผมถ้าโยงกับ Weekend Entrepreneur เนี่ยผมก็จะแนะนำ option ที่เราต้อง lean นะต้องใช้เงินลงทุนน้อยๆหน่อยนะครับ มาถึงข้อที่ สิบ นะครับ ก็คือ is the business something I could sell down the road นะ ก็เป็นคำถามเหมือนกับ exit strategy นะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยธุรกิจที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปขายได้หรือเปล่านะครับ คือบางคนนะก็คล้ายๆหลักการสตาร์ทอัพนะครับ คือสร้างธุรกิจขึ้นมาเนี่ยก็ สร้างขึ้นมาแล้วถึงจุดหนึ่งนะเขาก็อยากจะไปทำสิ่งอื่นๆนะครับ เพราะนั้นเขาก็จะวางแผนเลย exit strategy ความหมายเช่น การขายต่อให้กับบริษัทอื่น ขายต่อให้กับคนอื่นนะครับ หรือ exit strategy ในรูปแบบของการเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์นะฮะ สำหรับ Weekend Entrepreneur เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ว่าก็ไม่ผิดถ้าเราจะลองคิดดูนะฮะลองคิดดูว่าเอ้ยสมมุติว่าผมทำเพจทำบล็อก แล้วมันมีคนตามเยอะแยะเนี่ยเออถ้าเกิดเราอยากที่จะวันหนึ่งเรา เราไม่เอาละเราอยากจะไปทำอย่างอื่นนะครับเพจหรือบล็อกเนี่ยมันจะสามารถที่จะ ขายกับคนอื่นได้ไหมนะครับ ซึ่งจริงๆก็มีนะ ถ้ามันมี value จริงๆนะครับ หรือเราทำกิจการทำร้านทำอะไรแบบนี้นะครับ มันสามารถที่จะ เอาไป จำหน่ายหรือขายกับคนอื่นได้ไหมนะครับ ก็ผมว่าก็เป็น สิบ ข้อที่ที่มีประโยชน์นะครับอ่านั้นเป็น part แรกนะครับ part แรกสำหรับการ จัด Weekend Entrepreneur คือเอาความรู้ในรูปแบบต่างๆ แล้วก็น่าจะเป็นตอนที่สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ ใช้พูดมาตลอด The Side Hustle ของคุณ Nick Loper น่าจะหมดแหละ เดี๋ยวผมก็จะ move on ไปอ่านหนังสือหลาย ๆ เล่มนะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังเนี่ย สำหรับ part ที่ สอง เช่นเดิมนะครับ จะเป็น part ที่ผมจะเอาตัวอย่างนะครับ อของ Weekend Entrepreneur หรือจะเรียกว่าเป็นงานงานเสริมงานพิเศษต่างๆนะอันนี้มาจากอีกแหล่งหนึ่งนะครับ มาจากหนังสือที่ชื่อว่า The Ultimate Side Hustle Book นะครับ โดยคุณอิลีนาแวรอนนะ part นี้จะเป็นงานเสริมที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหานะครับเป็นบทที่ สิบเอ็ด ของหนังสือเล่มนี้คือ Solve a Problem นะ จริงๆมันมันเป็น part ที่กึ่งๆ แนวแนววิชาชีพอะครับนะ อลองดูสิครับว่าคนทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะ เริ่มต้นอันแรกเลยครับก็คือเป็นรับจ้างทำบัญชีนะผมว่าใครที่เป็นนักบัญชีเนาะเรียนทางบัญชีมาเนี่ยนอกจากเราจะเป็นนักบัญชีที่ทำงานในบริษัทหรือทำงานอะไรแล้วเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดวันว่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะรับจ้างทำบัญชีได้นะครับ ก็ตรงนี้ต้องมีความรู้ทางด้านบัญชีแน่นอนนะ สำหรับ rate ของต่างประเทศเนี่ยเขาจะ ได้เงินอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อชั่วโมงเลย เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับโปรเจกต์นะครับนะ ก็ลองดูนะครับผมว่านักบัญชีประเทศไทยก็เยอะนะหรือถ้าจะเอาล้ำๆนิดหนึ่งนะในต่างประเทศเขามี เอ ไอ Trainer นะ เอ ไอ ก็คือ Artificial Intelligence นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ต้องเขียน เอ ไอ เองหรือสร้าง เอ ไอ เองนะ แต่เป็นคน train เอ ไอ นะ คน train เอ ไอ ก็คือคนที่ feed ข้อมูลเข้าไปครับนะว่าอันเนี้ยมันแปลว่าอะไรนี้แปลว่าอะไรนะ ตรงนี้ผมว่าถ้ามี instruction ให้เราเราสามารถทำได้ train เอ ไอ นะ เช่น สมมุติว่าฟิล์มเนี่ยฟิล์มนี้แปลว่าโรคนี้ ฟิล์มนี้แปลว่าอีกโรคหนึ่งเนี่ยเราต้องเป็นคนกำหนดให้ เอ ไอ ทราบก่อน แล้วเดี๋ยว เอ ไอ มันจะเรียนรู้นะครับ สำหรับ Pay range เขาบอกว่ามันแล้วแต่งานเลยแล้วแต่งานเลยเขาก็ บางที train หนึ่ง train หนึ่ง train ก็อาจจะหนึ่งไม่ไม่ไม่ถึงนาทีอะไรเงี้ยอาจจะได้ระดับเป็นไม่ถึงเหรียญนะครับประมาณนั้นนะครับ หรือถ้าใครชอบงานแปลนะ งานแปลก็ก็มีนะครับ ก็สามารถทำงานแปลอันงานแปลก็เยอะแยะนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะ อีกงานหนึ่งคือเป็นงานที่ผมคิดว่าสำหรับผมผมผมว่าน่าสนใจนะ คือทำพวก audio ครับ ทำพวกเสียงเอาง่ายๆนะอย่างอย่างผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมทำเองหมดเลยนะแต่ถ้าสมมติว่ามีฟรีแลนซ์แล้วแล้วค่าใช้จ่ายไม่เยอะมากเนี่ยเออผมอัดเสียงแล้วผมส่งให้ฟรีแลนซ์ผมเลย อ่าส่งให้ส่งให้ฟรีแลนซ์นะฟรีแลนซ์ก็จะไปทำเสียงทำ sound effect ทำนู่นทำนี่ให้มันเพราะสวยงามเนี่ย จริงๆเอาตรงๆผมเคยติดต่อแล้ว แต่ปัญหาของผมมีอยู่ประการหนึ่งคือ ตารางผมไม่ชัด เพราะว่าฟรีแลนซ์ผมเนี่ยที่ผมเคยติดต่อเขานะครับเขาก็รับงานนะเขาก็บอกว่าอาจารย์ต้องส่งให้ผมสักสัปดาห์หนึ่งโหผมสัปดาห์หนึ่งมันไม่ไหวไงปัจจุบันเนี่ยอัดกันวันต่อวันเลยไงซึ่งผมก็เข้าใจเขานะว่าโอ้ถ้าเกิดผมสมมุติผมอัดสามทุ่มแล้วผมจะต้องโหลดลงสี่ทุ่มเนี่ยใครจะมาทำไฟล์ผมทันใช่ไหมมันก็ต้องปรับที่ตัวผมเองแหละนะว่าผมอาจจะต้องถ้าเขาใช้เวลาสัปดาห์หนึ่งผมก็ต้องมีคอนเทนต์ล่วงหน้าสัปดาห์หนึ่งอ่ะซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้ไงก็เลยอ่าไม่เป็นไรอัดเองแล้วกันจัดการเองแล้วกันนะ แต่เนี้ยคือคืองานที่มันเป็น side hustle ได้เลยนะครับก็คืองานที่มันเป็น weekend entrepreneur ได้เลยนะ เอ่อนอกจากนั้นเนี่ยจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับเขาเรียกว่า bookkeeper เนาะ bookkeeper ก็อาจจะเป็นข้อมูลทางการเงินต่างๆนะครับช่วยช่วยจัดการพวก ใบเสร็จพวกอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ย อันนี้ก็ มีรายได้อยู่ราวๆ ยี่สิบ เหรียญถึง ห้าสิบ เหรียญต่อชั่วโมงอ๋อ Audio Engineer เมื่อกี้นะฮะที่ผมเล่าให้ฟังนะครับก็ทำรายได้อยู่ประมาณ สิบห้าถึงหกสิบ เหรียญต่อชั่วโมงนะ อีกงานหนึ่งนะครับเป็นงานที่ ไปช่วยเขาทำการทดลองนะ จะเรียกว่าอะไรครับ เป็นเป็น participant น่ะสมมติว่าเรามีการทดลองทำนู่นทำนี่เนี่ย เราสามารถเป็นอาสาสมัครนะครับนะในในสายวิทยาศาสตร์มีเยอะนะที่เราจะต้องทดลองกับคนเนี่ยเขาก็จะต้องรับอาสาสมัครนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่การทดลองนั้นๆนะครับว่า ต้องมีอะไรให้เราทำมากน้อยแค่ไหน หรือเอาง่ายๆนะที่เราเราเห็นอยู่เรื่อยๆ การทดลองทางด้านจิตวิทยาต่างๆนะไอ้พวก bias ความลำเอียงในการตัดสินใจที่ Professor Dan Ariely ทำการทดลองระหว่างกลุ่ม Control กับกลุ่ม Treatment กลุ่มควบคุมกับกลุ่มที่ได้รับ การทดลองเรื่องนู้นเรื่องนี้ไอ้พวกนี้ เขาก็จะจ่ายเงินจ้างคนเข้ามาร่วมร่วมการทดลองนะอันนี้ก็ก็สามารถทำเงินได้นะครับ สามารถทำเงินได้ นะ ตัวอย่างอันถัดไปที่ สามารถทำได้ อันนี้จะมีความรู้นิดนึงก็เป็นพวก Data Analyst นะ คือคนที่เขาเก่งเรื่องสถิติเรื่องการคำนวณเรื่อง Data วิเคราะห์ Data ต่างๆเนี่ย จริงๆในองค์กรเนี่ยต้องการคนเหล่านี้เยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีความรู้เรื่องนั้นอยู่แล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์เราอาจจะรับ job นะรับ job มา ทำ Data Analysis ให้กับ บริษัทบางบริษัทที่เขาเขาอาจจะไม่ต้องการจะจ่ายเงินเป็นแบบ full time อ่ะคือไม่ต้องการจ่ายเงินพนักงานแบบ เป็นเป็นพนักงานประจำนะครับก็ก็รับเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์แบบนั้นก็น่าจะน่าจะน่าสนใจนะหรืออาจจะไม่ใช่บริษัทก็ได้นะครับ อาจจะเป็นส่วนบุคคลนะที่ ที่แบบเฮ้ยเออเราอยากจะรู้เรื่องนี้ เราอยากจะทำเรื่องนี้ก็จ้างคนมาจัดการให้นะต่อเนื่องจาก Data Analysis อ่าโทษที Data Analyst ก็คือคนที่ทำพวก Data Visualization นะ อ๋อ Data Analyst ก็บอกได้ได้เงินประมาณ สามสิบ เหรียญต่อชั่วโมงเนี่ยส่วน Data Visualization คือคนที่จะทำให้การวิเคราะห์มันออกมาเป็นรูปกราฟิกสวยงามที่นำเสนอได้ได้สวยๆ ดีๆอ่ะอันนี้เราก็ต้องมี knowledge ระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ ในการออกแบบแดชบอร์ดอะไรพวกนั้นเนี่ย ก็สามารถทำเงินได้ประมาณ สามสิบ เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ อีกอันนึงที่ผมคิดว่าก็เป็น pain สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญนักนะครับ ชื่อมันคือ document conversion and formatting นะครับ นึกนึกถึงภาพแบบนี้ครับ เราอยากจะจะเราอยากจะเปลี่ยน format จาก Word ให้มันกลายเป็น PowerPoint เปลี่ยนจาก PowerPoint ให้เป็น พี ดี เอฟ ซึ่งหลายอันเราทำเองได้นะเอา Word เป็น พี ดี เอฟ เนี่ยผมคิดว่าคลิกเดียวก็ทำได้ แต่ว่าถ้ามันเริ่มมีความซับซ้อนบางทีเปลี่ยนแล้วไม้หันอากาศไม่มา เปลี่ยนแล้วตกขอบ เปลี่ยนแล้ว format มันเละอ่ะคนเหล่านี้เขาจะมีความเชี่ยวชาญนะเขาจะมีโปรแกรมเฉพาะทางในการปรับในการเปลี่ยนนะครับนะก็สามารถจ้างเขาได้นะนะครับเขาก็เขาบอกว่า ไฟล์ format ทีนึงก็อาจจะ สองสามเหรียญนั่นแหละ few dollar นะ few dollar นะ อีกอันนึงที่เขาต้องการคือ fix software bugs นะ fix software bugs ก็คือพวกบั๊กที่เกิดขึ้นในซอฟต์แวร์ เอ่อบางทีเรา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 ใช้ซอฟต์แวร์บางอย่างแล้วมันแบบเจ๊งเอาล่าสุดเลยประประสบการณ์ส่วนตัวตอนนี้ ไม่ใช่ตอนนี้สิตอนนี้ดีขึ้นแหละ แต่ก่อนหน้านี้สักประมาณสัปดาห์ สอง สัปดาห์เนี่ย Word ผมเจ๊งเฉยเลย คือเปิดไม่ได้ครับ เปิดแล้วมันไม่ขึ้นเฉยเลยนะ ก็ uninstall Office แล้วก็ reinstall ไปใหม่หาย แต่สักพักเจ๊งอีกนะ แล้วก็ทำทำเองอยู่ สองสาม รอบอะอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมาก อาจจะหาคนที่เป็นซอฟต์แวร์ fix software bugs ก็คือคนที่จะมาช่วย fix ได้ว่าอ๋ออันนี้ต้องทำอย่างนี้อาจารย์ต้องทำอย่างงู้นนะครับ อันนี้ก็สามารถโหรายได้ไม่น้อยนะ แต่มันขึ้นกับความซับซ้อนของซอฟต์แวร์นะ ผมคิดว่า สี่สิบ เหรียญต่อชั่วโมงนะครับก็บอกนะ เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะการแปลภาษาต่างๆนะครับ อีกอันนึงก็คือทำทำวิจัยตลาดนะครับทำวิจัยตลาดนี่มีเยอะแยะเลยครับ รับจ้างเก็บข้อมูล รับจ้างสัมภาษณ์บุคลากรต่างๆนะครับ เขียน report นู่นนี่นั่นนะฮะ รายได้ไม่น้อยนะครับเขาบอกว่า ยี่สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ หรือบางที่ถ้าเกิดมันมันต้องเดินทางมันต้องสัมภาษณ์เยอะเนี่ยก็อาจจะ ร้อย เหรียญต่อชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้นะใครที่มีฝีมือทำพวก Mobile App Developer ก็สามารถทำได้ปัจจุบันเนี่ยเวลาผม จ้างให้คนช่วยทำแอปนู่นแอปนี่ของผมนะครับแม้แม้กระทั่ง C-Score หรือ แอป BookCoin นะครับเป็นเป็นเว็บเป็นเว็บนะครับไม่ใช่แอปในมือถือนะ แต่อันนี้เขาพูดถึงแอปมือถือ แต่กำลังจะยกตัวอย่างว่าก็ก็สามารถรับ job ทำในช่วงเวลาว่างก็ได้นะครับสำหรับคนที่เขาไม่ได้ต้องการความเร็วอะไรมากมายเนี่ย rate ในอเมริกานะ ถ้าทำ mobile app เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เหรียญต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ย ไม่ใช่เฉพาะแอปนะครับพวก motion graphic designer ถ้าถ้ามี need ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวนี้เนี่ยผมเลยเถิดไปนะครับ ใน YouTube เนี่ยก็จะมีแบบ การทำกราฟิกใน YouTube การทำไอ้พวก อะไรอะรูปภาพประกอบอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้ อันนี้เขาก็ rate นะครับ motion graphic designer rate สามสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญต่อชั่วโมงเนี่ย มาดูอีกอันนึงเป็น packaging designer อันนี้คือการดีไซน์แพ็กเกจนะครับว่า แพ็กเกจอันนี้มันจะสวยงามมันควรจะดีไซน์อะไร แต่แต่ range ของ rate ในการจ่ายก็ค่อนข้างจะ vary ตั้งแต่ สามสิบ ถึง หนึ่งร้อย เหรียญต่อชั่วโมงเนี่ย อีกอันนึงคือ Photo Retoucher or Restorer ก็คือการทำ photograph หรือหรือรูปภาพนะที่ทำให้มันสวยงามอะ retouch ทำให้มันสวยก็ต้องใช้ทักษะหรือใช้เทคนิคพอสมควรนะ ถ้าใครสนใจทำพวกแบบ Photo Retouch พวกนี้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญต่อชั่วโมงทีเดียวนะก็อย่างอย่างที่ผมเล่านะครับว่า มันเป็นพวก professional ครับ เพราะนั้นพวก professional เนี่ยก็ก็มักจะมีค่าจ้างแรงงานที่มันต้องการ skill สูง ค่าจ้างก็จะสูงตาม หรือเชื่อไหมฮะทำสไลด์ presentation design ก็มีนะ ซึ่งปัจจุบันผมก็ช่วยให้มีมีผู้ช่วยมาช่วยทำนะครับ เวลาทำ presentation เนี่ยผมก็ทำแบบพิมพ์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 เข้าไปแหละ แล้วผู้ช่วยผมก็ช่วยเลยฮะในทำให้มันสวยงามออกมาเป็นสไลด์ที่แบบเออบางทีเชื่อไหมครับสไลด์สวยอยากสอนนะ คือมันสไลด์มันสวยอะ <laughs> คือมันชอบอะนะก็ทำได้นะครับ ซึ่ง rate ต่างๆ ก็ vary เนาะมันแล้วแต่สไลด์นะครับ ก็ ยี่สิบ เหรียญต่อชั่วโมงถึงอะไรประมาณนี้นะครับ หรือถ้าแบบเป็นแบบทำทำ story ให้เลยอะไรเงี้ยอาจจะร้อยเหรียญต่อชั่วโมงก็ว่าไปนะครับ Proof Reader ก็ได้นะ อันนี้ช่วยอ่านแล้วก็ช่วย Proof Read นะครับ rate จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงนะ Proof Read ก็คือการตรวจคำผิดคำถูกอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นต่อต่อคำเนาะก็บอก สาม เหรียญต่อ หนึ่ง หน้า หนึ่ง หน้ามีประมาณ สองร้อยห้าสิบ คำนะครับ Social Media Analyst อ่าอันนี้ก็เป็นคนที่คอยวิเคราะห์เรื่องของ Social Media ว่า engagement เป็นยังไง โพสต์ไหนมี engage มากกว่ากันโน่นนี่นั่น ก็ทำเงินได้อีกเช่นเดียวกันนะใครศึกษาเรื่องนี้มานะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เหรียญต่อชั่วโมงนะครับอ่าหรือ Spreadsheet Consultant อันนี้คือจะแนะนำพวก Excel อะนะ สูตรอะไรยังไงแบบไหน Format Excel ทำ Data Data พวกนี้ก็ก็สามารถทำเงินได้นะครับ สิบถึงสามสิบ เหรียญต่อชั่วโมงในการทำ Spreadsheet หรือพวก ยู เอ็กซ์ Specialist ยู เอ็กซ์ ย่อมาจากคำว่า User Experience นะ คือถ้าเกิดสังเกตไอ้พวกแอปพลิเคชันเนี่ย เราจะพบว่าบางอันเนี่ยใช้ง่าย บางอันดูใช้ยากเนี่ย คนนี้แหละครับที่เขาจะมาช่วยทำให้ครับว่า เฮ้ย อย่างนี้กดทีเดียวก็จบ อันนี้ไม่ต้องกดหลายทีนะ Specialist เนี่ยชาร์จได้ประมาณ สี่สิบ เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ Web Design อ่านี้ก็ออกแบบเว็บเลยครับนะถึงแม้ว่าตอนนี้มันมี tool ต่างๆที่จะออกแบบได้ฟรีนะ แต่ว่าถ้าใช้คนที่เราพูดคุยกันในรายละเอียดได้เนี่ย ก็อาจจะทำให้มันตอบโจทย์เราได้มากกว่าเนี่ย ก็ สามสิบถึงแปดสิบ เหรียญต่อชั่วโมงนะครับนะอันนี้คือเฉพาะดีไซน์นะนะครับ ถ้าเป็น web developer นี่คือทำเว็บขึ้นมาเลยเนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบ เหรียญต่อชั่วโมง ผมว่าใครเริ่มต้นอย่างนี้ก็ได้ครับ ที่เอาตัวอย่างพวกนี้มาเนี่ยไม่ได้แปลว่าท่านจะต้องทำตามพวกนี้ทั้งหมดนะ แต่ใครที่ทำงานที่มันเป็นวิชาชีพบางอย่างเนี่ย ผมคิดว่าคนทำ ไอ ที เนี่ยลองมองลองมองงานแบบนี้ดูก็ได้นะครับ รับเป็น job คืออย่าไปเบียดเบียนงานประจำงานประจำเราทำอยู่แล้ว แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ถ้าเขามี need นะเขียน web app อย่างที่บอกนะเราเราทำเสาร์อาทิตย์ ผมว่าก็น่าจะทำได้นะ แต่ก็ต้องบอก expectation กับลูกค้าไว้นะครับว่า เออ เรามีเวลาแค่นี้ เพราะนั้นเนี่ยโปรเจกต์นี้ต้องใช้เวลาเดือนหนึ่ง แต่ว่าต้นทุนอาจจะถูกนะ ถ้าคุณคุณไปจ้างบริษัทใหญ่ๆทำอาจจะแพงกว่านี้ ซึ่งเขาก็ต้อง trade off เองนะถ้าเขาอยากได้เร็วก็อาจจะไม่ต้องจ้างเรา แต่ผมเชื่อครับว่าเราจะ มีลูกค้าบางส่วนที่ผมไม่ต้องเร็วหรอก เราไม่ได้รีบอะไร แต่ว่าคุณทำวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้แล้วไม่ต้องเร็วนะ ก็ก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ คนที่เป็นวิชาชีพอย่างบัญชีเงี้ย เอออยากได้ได้รายได้พิเศษก็ก็สามารถนะครับ ผมก็เข้าใจนะนักบัญชีหรือนักวิชาชีพต่างๆ ก็อาจจะทำงานหนักอยู่แล้ว แต่ว่าโจทย์ของเราคือการเป็น Weekend Entrepreneur หารายได้เสริมเนี่ยผมว่ามันก็ not bad นะครับ หลาย ๆ หลาย ๆ อันลองลองมาเป็นไอเดียเท่านั้นนะครับนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะทยอยมาเล่าเป็นไอเดียแบบนี้เรื่อย ๆ นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เช่นเดิมนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.